อ้ำ
อร่อยมาก
เหนื่อยฟังเสียงลองฟังเสียงแม็กเคี้ยวอะค่ะ กรอบจริงอะไรจริงค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้แม็กไกเวอร์จะมาบอกสูตรเด็ดทำอะไรครับ
ของ คุณลุง เค เอฟ ซี
อ่า เดี๋ยวเราจะมา
หรือ ผู้คุณลุงผู้พันเซนเดอร์
เดี๋ยวเราจะมาทอดไก่ ให้คล้ายไก่ เค เอฟ ซี ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แต่สูตรหมักเราจะพลิกแพลงสูตรหมัก โดยใส่ส่วนผสมอย่างละ
อย่างละ
หนึ่ง
หนึ่ง
วันนี้ส่วนผสมเราจะลงท้ายด้วยเลขหนึ่ง อย่างแรกเลย ไก่หนึ่งกิโล
หนึ่งกิโล
เป็น ส่วนสะโพกไก่อย่างเดียวนะคะ
ใช่
อ่า อย่างที่สอง อ่า ผงปรุงรสไก่หนึ่งช้อนชา แม็กใส่
ใช่
ใส่ถ้วยนี้ก่อน
ปรุงรสกัน หนึ่งช้อนชา
ใช่ อ่ะ
หนึ่งช้อนชาแค่นี้
อ่ะ ใส่ดิ
หนึ่งช้อนชา
อ่า หนึ่งช้อนชา แล้วผสมส่วนผสมใส่ถ้วยนี้ก่อน ต่อด้วยผงกระเทียมหนึ่งช้อนชา
หรือพริกหรือกระเทียมป่น
อ่า เอาเป็นผงกระเทียมเลย
แต่อันเนี้ยมันจะ
อันนี้เราต้องไปซื้อที่อะไร โลตัส
Lotus Express
โลตัสใหญ่อีกทีไม่มีอ่ะ ผงกระเทียมหนึ่งช้อนชา เทไป
หนึ่งช้อนชาแต่อันนี้เค็มเลยตามด้วยผงปาปริ
อ่าพริก ปาปริก้า พริกปาปริก้า
หรือผงปาปริก้าที่เผ็ด
อันนี้ต้องค่อยๆเทรูใหญ่หน่อย
ใช่
หนึ่ง
ใช้ใช้แค่นี้พอ
อ่า ใช้หนึ่งช้อนชา
เพราะว่าถ้าเกิดใส่เยอะ
หรือจะน้อยกว่านั้นก็ได้ถ้าใครกลัวเผ็ด
ถ้าท่านผู้ชมมาใส่เยอะมันจะเผ็ดจะเผ็ดมากอ่ะขนาด เค เอฟซีอ่ะ
น้ำตาล ตัดรสเค็มหน่อยหนึ่ง หนึ่งช้อนชาอ่า
อีกช้อนชา
อ่า อ่า น้ำไม่แข็ง อ่ะ คน คนส่วนผสมนั้นก่อนแล้วเราค่อย
ให้คนเข้ากันเหรอครับ
เท ครับ
คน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 
อืม โอเค
คนอย่างนี้นะครับ
เข้ากันแล้ว อ่ะ อ่ะ เสร็จแล้วเทใส่ครับ
โอเคที่ใส่ไหน
ใส่นี้เลยครับ
ยู
หมักไก่ด้วยสุดท้ายนี้คือซอสหอยนางรม
ซอสหอยนางรม
หนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ
ลืมมาออก <laughs> ลืมมา
เพิ่งซื้อมาหาไม่ลืมเลย
อืม อ่ะหนึ่งช้อนโต๊ะ
หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมตราแม่ครัว หนึ่งช้อนโต๊ะ
โฆษณาหานี้งานโฆษณาก็มาแล้ว
นี่ไง
อ่าเราจะขยำ
ว่าแหละแม่บอก
ขยำน้องแม็กใส่ถุงแล้วสวมใส่ถุงเนาะเพื่อความสะอาดแล้วเราก็ขยำให้คลุกเคล้าให้ทั่ว
โอ้เป็นครั้งแรกเลยที่ผม
แม็กเอ้ยไม่ต้องกลัวไก่เจ็บลูกขยำแรงๆเลยให้มันเข้า เออ ไม่ต้องกลัวไก่เจ็บ
มักมัก ส่วนสะโพกไก่
โอเคเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะ แช่ตู้เย็นข้ามคืนไว้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาทอดกัน
โอเค
โอเคเรียบร้อยไปใส่ตู้เย็น
ใส่ตู้เย็น
อ่า
อ่า
เราหมักไปแล้ว
หมักไปแล้ว
หนึ่งคืนนะคะ
ใช่
อันนี้เดี๋ยวเราจะมา ทำแป้ง เริ่มจาก
แป้ง
แป้ง แป้งทอด
แป้งทอด
หนึ่งถ้วย
หนึ่งถ้วย
อ่ะแป้งทอดกรอบยี่ห้ออะไรก็ได้นะหนึ่งถ้วย
ใช่หนึ่งถ้วย
อ่ะ แม็กถือ
เธอ
วันนี้เรา ส่วนผสมอย่างละลง เลขหนึ่งใช่ไหมครับ
ใช่ หนึ่งถ้วยเต็มเลย
อ่ะเทไป
เทไป ให้หมดใช่ไหม
แป้งอเนกประสงค์เป็นแป้งสาลี
แป้งอเนกประสงค์ เป็นแป้งสาลี
อืม
ผสมกันเลย
อีกหนึ่ง
หนึ่งถ้วย
อ่ะมันล้น ถือสองมือสิเดี๋ยวร่วง อ่ะ
เห็นจากได้ว่ามันจะเป็นบางครั้งมันจะเป็นก้อน
อ่ะคนให้เข้ากัน อันนี้เราจะปรุงรส ตัวแป้งนะคะใช้เกลือ
ใช้เกลือ
ใช้เกลือเม็ดเล็กนะหนึ่ง
หนึ่งช้อน
หนึ่งช้อนชา
แล้วก็ คนต่อ
อืม พริกไทย
พริกไทยหนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชา
ผมไม่เคยเห็นพริกไทยมาก่อนเลย
อ่ะพริกไทยป่น
พริกไทยป่น ปกติพริกไทยจะเป็นแบบเม็ดใช่ไหมแต่นี่เป็น
อ่าเอาแบบเป็นป่นเพราะว่าเวลาผสมก็จะเข้ากันง่าย
อ๋อ
เหมือนเดิมนี่เกลือเอ้ยไม่ได้ก็ไอ้ผงกระเทียม
กระเทียม
หนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชา
พริกถ้าใครกลัวเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้
ใช่
อ่ะหนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อนชาไม่เอาเยอะนะ
อืมอ่ะ นี่นะคะคนให้เข้ากัน
ให้เข้ากันแบบไม่มี
ถ้าใครกลัวไม่หอมก็พริกไทยเอามาใส่ในนี้เพิ่มได้
ใช่
ร้อนนะคะเอาเป็นน้ำเย็นจัดเลย
เย็นจัดเลย
สำหรับ ชุบไก่จะยิ่งกรอบ สุดท้ายใส่
ผงรสดี
ผงรสดี
รสไก่หนึ่งช้อนชา
หนึ่งช้อน ครบ มา เราก็จะมาเริ่มชุบไก่ให้ดูนะครับ นี่อย่างนี้คนอย่างนี้
อ๋อ
อ่าแม็กดูแม่เป็นตัวอย่างแล้วเดี๋ยวแม็กทำบ้าง ก็ระหว่างชุบไก่ก็ใส่น้ำมันวันนี้ใช้น้ำมันรำข้าว ไฟกลางๆนะคะ
ใช่ไฟกลางๆ เพราะว่าถ้าไฟร้อนมากเกินไปมันเดี๋ยวมันจะไหม้
อ่าเอาให้มันท่วมๆใช้ปรุงรส ไม่ได้จัดจ้านมากเพราะว่าเด็กกินเนาะถ้าใครอยากให้มันเจ้มจนกว่านี้ก็ใส่เครื่องปรุงเพิ่มตามชอบได้เลย
ใช่
เริ่มแรกเลยชุบแป้งก่อนหนึ่งรอบ
ชุบแป้ง
แป้งหนึ่งรอบให้ทั่วๆ
แป้งหนึ่งรอบ ทั่วๆครับ
อย่างนี้นะคะ
ใช่ แล้วก็ แล้วก็อะไร สูตรเนี้ย
อันนี้ด้วยเอาไปให้เพื่อนถือ
ใช่ ใช่มันจะได้กรอบ
เสร็จแล้วชุบน้ำเย็นหนึ่งรอบก่อน
หนึ่งรอบ
อ่าชุบน้ำเย็นหนึ่งรอบ
สองทำสามรอบใช่ไหม
สองพอ
อ๋อแต่รอบที่สองมันจะเป็นแบบนี้
อืม แล้วก็ ชุบแป้งจะเอาแป้งหนาแป้งบาง
เอาแป้งเอาแป้งหนา
ถ้าแป้งหนาก็
แป้งหนามันก็จะเป็นยังไง
แป้งก็จะเยอะไงก็จะกรอบ
อืมเอาแป้งหนา
ๆอ่า ถ้าใครจะเอาแป้งหนากว่านี้ก็ชุบอีกรอบหนึ่ง
แล้วผมเอาแป้งหนา
อ่ะก็ต้องชุบอีกรอบหนึ่งเอาป่ะ
เอา
อ่ะชุบอีกหนึ่งรอบ ชุบน้ำอีกหนึ่งรอบ
อ่าชุบน้ำอีกหนึ่งรอบ
อ่าแล้วแม็กก็คลุก
โหเป็นครั้งแรกเลยที่ผมได้ทำได้ทำไก่ทอด เอาแต่ละเอาแต่ละทำทำเอาไปทำเอาไปกินหรือก็ขายก็ได้นะ
อันนี้สูตรหมักไก่เราได้ความอนุเคราะห์มาจากป้าเจี๊ยบ ป้าเจี๊ยบที่ทำงาน ให้สูตรหมักไก่มาแล้วเราก็เอามาประยุกต์ใช้อีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะสลัดสลัดสลัดเสร็จปุ๊บแม็กลงเลยนะอ่าน้ำมันมันเดือดละ
แม่แต่ผมกลัวน้ำมันจะกระเด็นใส่ใส่หลับ
อ่าให้กันเลยแม่
เพื่อนอะ
อ่าอันนี้
มา เอาต่อ หมักต่อใช่ใช่ผู้ผิด
อ่า
ชุบต่อ
อ่าชุบแป้งก่อนหนึ่งอ่าของแม็กชุบแป้ง เบาเบาเบาได้เบา เบากระเด็นหมดแล้วอ่ะชุบเอาแค่จับนี่แม็กแม็กทำเองจับแค่ตรงเนี้ยเราชุบน้ำ
ได้พอหมอยัง
อ่ะแล้วชุบน้ำ
ยัง
อ่ะจับแค่ตรงปลายๆมืออย่าให้เปียกเออ ชุบน้ำชุบแล้วทิ้งทำไมลูกชุบน้ำไม่ต้องทิ้งดิเอามันแค่เนี้ยแค่เนี้ย
อ่า
เออเสร็จแล้วปุ๊บอ่ะ
แล้วปุ๊บก็มาชุบต่อ
ใส่ต่อ อันละอย่าเบาบอกให้เบาระวังด้วยลูก
อุ้ย
อ่ะ แล้วก็
อุ้ย
ชุบต่ออ่ะ ชุบเบาๆเออ เป็นตอน
เออจริงด้วย
อ่า ต้องระวังนะคะระวังน้ำมันกระเด็น
ระวังน้ำ
เดี๋ยวเราจะให้ท่วม
น้ำดันน้ำมันเดือด
รู้สึกว่า ชิ้นแรกของเรา จะสุกแล้วนะคะ
ชิ้นแรกสามชิ้น สุกแล้ว
อ่าเดี๋ยวเราเอา เอาแค่เหลืองๆพอเนาะ
เออเพราะว่าถ้าเหลืองแล้วอะ เหลืองแล้วก็เสร็จเลย โอ้หน้าตาเหมือนมากอะ
อ่าชิ้นแรกนะคะเดี๋ยวสะเด็ดน้ำมันก่อนไม่ให้มันอมน้ำมัน เสียง
โอ้เสียงกรอบ
กรอบ
แม่ชิมได้ไหม
อ่าเนื้อสุกแล้วนะจ๊ะเนื้อสุกเห็นไหม นี่
อ่าฮะ
นี่อันนี้เหมือนมากเลย อ่ะอีกหนึ่ง
นะครับชิมเลยครับ
ครับ
ชึบ แล้วก็นี่
เดี๋ยวเราจะลองแบ่งอันนี้หั่นเป็นชิ้นเล็กลง เพื่อมันจะได้สุกเร็วขึ้น
อืม อึดเลย
อ่ะ เป่าแล้ว อันนี้ชิมสิ เป่าแล้ว เป็นไง โอ้เสียงกรอบ
กรอบมาก
เอาเคี้ยวดิเคี้ยวให้กล้องได้สักครั้ง
<laughs> เฮ้ยอร่อยอร่อยอ่ะ
เป็นไง อ่ะเอาแป้งเอาแป้งอันนี้แป้งนะเมื่อกี้แป้งมันหลุดจากตอนหั่นมา อ่ะ อร่อยไหม
อืม อร่อย
อ้ำ
อร่อยมาก
เลยฟังเสียงลองฟังเสียงแม็กเคี้ยวอะค่ะ กรอบจริงอะไรจริงค่ะ สูตรแป้งคนนี้ผ่านไหม ผ่านไหม เหมือนไหม เหมือนนะ
ใช่
อ่าแม็ก confirm นะคะแม็ก confirm ว่าเหมือน
มันมีด้านหนึ่งที่เหมือนมาก
เหมือนกรอบเหมือนไก่ เค เอฟ ซี เลย
อืมอร่อยมาก อร่อยเท่าๆกันเลย
อันนี้ไก่นะคะ รอบแรกที่เราเอามาพักไว้แล้ว เรา เอาไปลงทอดอีกรอบนึง แล้วไก่มันก็จะกรอบยิ่งขึ้นแล้วก็ไม่ไหม้ด้วย
ใช่
แต่แดนแด
แดง
นี่คือไก่ที่เสร็จแล้วนะคะ เหลืออยู่ในกระทะอีกนิดหน่อย
อืม
ก็ใครอยากกินไก่ เค เอฟ ซี ถ้าขี้เกียจออกไปไหน ก็สามารถ
หรือโควิดก็ทำได้
อ่า ซื้อ มาทำได้นะคะ
อืม
อร่อยราคาประหยัดใช่ไหม
ใช่
ท้ายนี้น้องแม็ก
มีอะไร
ฝากไว้ไหม อย่าลืมเลยครับ
กดไลค์กดแชร์กด
อย่าลืม
subscribe ด้วยนะครับ
อยากให้น้องแม็กทำอะไร หรือว่าทำเมนูอะไรก็
ก็
คอมเมนต์มาได้นะคะ
ถ้าเขามาจากรายการนี้เลย
อ่า แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับช่อง แม็กไกเวอร์ Channel บ๊ายบาย
เออ Channel